ดำรงโฮมพลัสสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราไดน่าโฮมนะคะ วันนี้เราพามาดูชุดเซ็ตเครื่องดูดควัน ชุดเซ็ตเครื่องดูดควันจะประกอบไปด้วยเครื่องดูดควันหนึ่งเครื่อง เตาแก๊สหนึ่งตัว มาดูที่เตาแก๊สของเราก่อนเลยค่ะ เตาแก๊สของเราจะประกอบไปด้วย เตาแก๊สสองหัว กระจกนิรภัย เคลือบรมดำค่ะ ความแรงของแก๊สอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์ ระดับจุดอัตโนมัติด้วยถ่านไฟฉายนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งแบบฝังและแบบเคาน์เตอร์ ตัวรองรับฐานภาชนะจะหล่อเหล็กค่ะ ตัวนี้มีเปลวไฟสามระดับ ต่อไปจะเป็นเครื่องดูดควันนะคะ เครื่องดูดควันของเราจะรับประกันมอเตอร์อยู่ที่ ห้า ปี โครงสร้างสแตนเลสค่ะ มอเตอร์ดูดอากาศหนึ่งตัว กำลังแรงดูดของอากาศ หนึ่งพัน เดซิเบล ปรับการทำงานได้ สาม ระดับ มีหลอด แอล อี ดี ให้อีก สอง ดวง ท่อระบายอากาศอีก หก นิ้วค่ะ สำหรับชุดเซ็ตเครื่องดูดควันของเราราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถมาชมได้ที่ดำรงโฮมพลัสนะคะ ขอบคุณค่ะ